ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้า โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อ สวัสดีครับผมพาหมอนเดวิวิตินและนี่คือเกม
โคตรถึก
DayZ และในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวความขัดแย้งระหว่าง สาม กลุ่ม ที่จู่ๆทั้ง สาม กลุ่มนี้ก็มารวมตัวกันที่ airfield โดยไม่ได้นัดหมาย เรื่องราวความชิบหายจึงได้เริ่มขึ้น
เหลืออีกหนึ่งหาหน่อยวิ่งหาหน่อยดิฮัลโหล
โอ้โหมันไม่ล้มมันไม่
โอ้ยคุณเอ
มาผม
ตาย้คุณมันไม่ตายอ่ะเออผมนอนวิ่งไปแม่ง
ย
อ๋อผมถอยแล้วกันงั้นอ่ะไม่มี
นอนปืนรออยู่เดียว
ผมจะเล่นยังไงวะ
ใครช่วยผมได้เลย
เอาคุณเจกูเป็นอย่างนี้ละ
ไม่คุณก็ต้องซ้ำคุณต้องตัดเองดิแล้วพวกผมวิ่งไปมันเถอะ
มันตามไม่ได้มันไกลคุณแบงค์ไกลมาก
ผมก็ไกลผมก็ไกลผมมันเขา
อ่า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 เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้อ่ะนี่ไงวิ่งแล้วน่ะเห็นป่ะเนี่ยอยู่เนี่ยบอก
เวรละ
ตอนนี้หนึ่งในสมาชิกของเราตาแบงค์ได้ถูกศัตรูกวาดไปเป็นที่เรียบร้อย
โนปืนกลครับ
ในสามตี้แรกที่ปะทะกันตี้พวกผมคือถูกปะทะก่อนเป็นตี้แรก และเราไม่รู้ด้วยว่าจำนวนศัตรูตอนนี้มีเท่าไหร่ แต่เท่าที่รู้อย่างน้อยๆฝั่งพวกมันน่าจะเจ็บสักสองคน และฝั่งพวกผมเองก็ยังเหลือผมกับตาเจอยู่ เสียอยู่อย่างคือปืนกลกูไม่มีไง แค่นั้นเลย
ตายตายหนึ่งไอหมวกสามตายเลยอีกตัวหนึ่งอีกตัวนึงแล้วอีกตัวหนึ่งเราวิ่งมาทางผมคุณเจ mark แล้ว mark แล้ว
ไอ้ ถอยมาก่อนเลยวะ
ถอยอยู่ถอยอยู่อันนี้ถอยผมถอยยาวเลยนะผมไม่มีปืนกล มันจะขึ้นเขาผม
เออเห็นละ เห็นละเห็นละวิ่งมานี่ละ ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันผมไม่ทันแล้วผมหนีไม่ทันแล้ว
ทันทัน
กำลังถอยยาวกำลังถอยยาวกำลังถอยยาว
ตาย
สวย ยังยังไม่ยัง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 ยิงอีกยิงอีก
ตายแล้ว
รอชื่อไม่ขึ้น ตาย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 ชื่อขึ้นแล้ว
ผมไอตัวนึงตรงผม
แม่งเอ้ย อยู่ตรงที่คุณเจ mark เลยปะไอ้ที่มันวิ่งไล่ตามผมน่ะ
เออ ไอตัววิ่งไล่ตามมาตายแล้วแต่มันมีตัวมาซ้อนอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
ใกล้ๆกันเลยไหมใกล้ๆกันเลยไหมกับที่ mark
เออตรงศพผมเลย
ผมเห็นศพเห็นแต่ mark คุณอะ
โอ้โหบวกกันอยู่ตั้งเก้ากิโลเมื่อไหร่จะวิ่งไปถึง
มัน มันมีสามอะแต่ ไอแต่ตอนผมเล็งสโคปไปแม่งเห็นสอง ตัวหนึ่งไม่เห็น
เช็ค kill feed ให้หน่อย
ยังไม่เห็น
Fuck ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตัวเดียวกันไหม
อาโลถูกต้องถูกต้อง อ่าดอยของไว้ไว้ในป่าก่อนพันหม่องเดี๋ยวผมไปช่วยคน
โอเคไม่ได้ไม่ได้ผมต้องถอดหลายอย่าง
แต่ตอนเนี้ยหมดละหมดป่าละ
เราชนะไฟท์ในรอบแรกฮะ ตี้ที่เราเจออยู่มีทั้งหมดสามคน เท่ากับพวกเรา ในระหว่างที่รอเพื่อนมาผมก็เคลียร์ของรอ
ขอแค่แบบ drop drop ไม้ให้ครบอะแล้วก็เดี๋ยวแคมป์ไว้ก็ได้รอแป๊บเดียว เดี๋ยวอีกสี่โลถึง
หลังจากที่เคลียร์ของเพื่อนเอาไปแอบซุ่มไว้เสร็จ ผมก็เลยออกไปลาดตระเวนต่อเพราะเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้
ไว้แม่งอยู่ไม่ได้อะ
เพราะระหว่างที่เราสู้กันอยู่มันใช้เวลานาน อาจจะมีตี้อื่นมาแทรกอีก
ว่า ในเมืองนั้นแม่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวที่คุณเจยิง snipe เสร็จตัวแรกไม่ได้ซ้ำใช่ไหม
ไม่ยิงมันมีสองตัวไงตรงนั้นอะ
อือฮึ
มันเล็งมาที่ผมไอ้เช่นนั้นมันยิงผมมามาก่อนนัดนึงแล้วก็ ผมก็ยิงสวนมันไปมันสลบ
อ่าฮะ
แล้วไอ้ตัวอีกตัวสองอะมันวิ่งออกสองอะมันวิ่งออกตายไปยาวเลย
โอเค
แล้วมันน่าจะไปยิงคุณแบงค์ตรงนั้นปุ๊บ แล้วก็ไอตัวอีกตัวหนึ่งอะน่าจะตามพันหม่องไปแล้วผมก็ไปยิงไอตัวสองที่ยิงคุณแบงค์ใช่ปะ แล้วไอ้แค่นั้นก็ฟื้นฟื้นมาสมทบอีกทีหนึ่ง
ตอนคุณเจบอกให้ผมไปซ้ำแม่งอะจะไปผมอยู่ห่างกับมันสี่ร้อยกว่าเมตรนะไม่รู้จะซ้ำยังไงปืนกลก็ไม่มี
มี เฮ้ยแต่หมวกแม่งถึกเกินยิงหัวไปนัดหนึ่งนึกว่าจะเด้งละต้องยิงสองนัด ยิงไปชุดหนึ่งอ่ะมันมันล้มใช่ไหมแล้วยิงหัวซ้ำไม่ตายต้องยิงอีกนัดหนึ่ง
อ่า หมวกมอสใช่ไหม
หมวกอะไรไม่รู้อ่ะที่แม่งใส่
อ่าอ่าอ่า
และในที่สุดที่พวกผมก็ได้มารวมตัวกันครบสามคน
โคตรถึก
และเราก็เริ่มเก็บของเตรียมกลับบ้าน แต่ในระหว่างที่เราจะกลับบ้านนั้น ค่ายทหารเล็กๆตีนเขาก็ได้มีคนมาฟาร์มอีกตี้หนึ่ง พวกผมเลยว่าจะเล่นแม่งต่อเพราะกำลังมันมือ
สองโลแปด
แต่ footage ตั้งแต่เริ่ม fight จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าดิสผมจะเต็มแล้ว
ไวมอ
เลยอัดได้แค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น
สามร้อยเมตรผมกินนิ่มๆเลยเนี่ย แต่แม่งลงไปก่อนละ เห็นหนึ่ง
ไป ไปทางไหน
ไปทางซ้ายตรงตาขวากระตุกอีกแล้วไปตรงเต็นท์นี้ เห็นละไปทางนี้เต็นท์นี้
เอ้ยเจอศพคุณแบงค์
เต็นท์นี้ละเต็นท์นี้ละ
อ๋อศพนี้นี่หมดละ
มันอยู่ขอบขอบของอันนี้ละ เต็นท์ขอบละ stealth เหรอโอเค
เป็นขอบ
อ่าตรงที่ผม mark เลยอ่ามันอยู่อยู่ข้างในเต็นท์เป๊ะเลยเป๊ะเลยออกมาหน้าเต็นท์แล้วออกหน้าเต็นท์แล้วไปทางไปทางคุณอังเคิลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กลับมาเต็นท์นี้มาเต็นท์นี้ เต็นท์นี้แล้ว
เห็นละเห็นละเห็นละ
เอานิ่งๆเลยนะแบบ ไปทางเต็นท์นี้แล้วคุณเจเต็นท์ที่คุณอังเคิลอยู่เลย
ถึงครับผมเลย
สองตัวสองตัว
อ๋อสองเหรอ
สองตัวสองตัว
วิ่งรอคุณ
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
วิ่งไปหาแล้ว
แป๊บนึง
ยก
แป๊บนึงผมไม่เห็นว่าผมไม่เห็นผมไม่เห็นไปทางนี้แล้วคุณเจขวาขวาขวาออกไปขวาระวังเจอ อยู่ตรงเต็นท์คุณเจเลยนี่นี่เต็นท์คุณเจเลยคุณอังเคิลจัดการตัวที่ผมตัวที่ตัวที่คุณตัวที่ผม mark ให้ไว้ไว้ให้อะ
กำลังกำลังอ้อมอยู่ครับแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเห็นผมเพราะว่าไอ้เหี้ยเอ้ยผมนั่งโล่งด้วย
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่พันมอง
คุณเจซ้าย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 
โอ้
โดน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 ผมลองตัวซ้ายเข้าตัวซ้ายเข้าตัวซ้ายเข้าผมยิงโดนเม็ดหนึ่งแล้ว
ตรงผมอยู่ตรงผม อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมยิงให้
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
สวยสวย ผมยิงให้แล้วตัวหนึ่งผมโอ้ยผมยิงให้แล้วไปทางซ้ายคุณเจมส์ซ้าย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 ผมแรงกั้นหายใจหมด
อยู่นี่อยู่นี่ ไปทางไหน mark mark
เฮ้ยยิงตัวหนึ่ง
ผมยิงอีกตัวหนึ่งแล้วตายตายตัวหนึ่งตายตัวที่คุณเจตายเหลืออีกตัวหนึ่งตัวคุณเจตัวคุณเจ
สวยสวยสวย ทำไมปืนผมยิงไม่ออกเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่
ผมไม่เห็นมุมผมไม่เห็นวิ่งถอยมาก่อนวิ่งถอยมาก่อนขอร้องขอร้อง
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ในเต็นท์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 
หรือผมบั๊กไอ้ที่ยิงไม่ออกเป็นไรวะ
ผมกั้นหายใจหมด ขอเวลาผมหน่อยขอเวลาผมหน่อย
คุณอาเคิลอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ยผมโดน
ก็ใช่คุณคุณอย่าวิ่งหมดเอ้ยอยู่ตรงเต็นท์
หมอบ
มันอยู่ในเต็นท์อ่าโอเคใจเย็นๆผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผม
เดิมเลยเต็นท์เดิม
ไม่ได้
เห็นแล้ว
มั่วไม่ได้มั่วผมปืนผมบั๊กอยู่นี่ไง
เอ้ยรอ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 
R ค้างกด R ค้างกด R ค้าง เออ
โดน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 อีกทีนึงโดนอีกทีนึงเจ็บหนักมากวิ่งกระเพกแล้ว
ค้างไปใหญ่เลยเป็นไรวะเนี่ย
อยู่ในเต็นท์เหรอ
มันอยู่นอกเต็นท์นอกเต็นท์ ไปผมเห็นไปทางหลังเต็นท์อะตัวที่ผม mark อะ
ตายตาย
สวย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  Hell yeah baby
เหี้ย มันว่ะ
มันว่ะเฉย
ไอ้เหี้ย
คุณอาเคิลคุณอาเคิลเก็บ
ทำไมไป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 ผมค้างผมค้าง
มันอยู่ตรงไหนอีกศพอ่ะพันหมองจะเคลียร์ศพ
ตรงนี้ตรงนี้อีกศพหนึ่งตรงนี้ เอ้ามีสามตัวเหรอทั้งหมดสามตัวใช่ไหม
สามครับสามสามผมยิงไปหนึ่ง
นี่แหละมุมสูง
ศพผมศพศพผมเก็บไปหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว คุณเจ
เก็บไม่ได้แล้วว่ะ คุณอังเคิลครับเก็บเก็บเก็บตรงศพผมหน่อยตรงนี้ตรงนี้ไอไอเขียวไอเขียว
คุณเจยิงสองผมยิงหนึ่ง เหลืออีกสองศพอะเจอกี่ศพแล้วเจอหนึ่งแล้วอะศพที่ผมยิง คุณแบงค์มีเกาะไหม
ซีอาร์
มีได้แล้วครับ
โอเค
ป่ะป่ะป่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวการผจญภัยทั้งหมดในเซิร์ฟนี้ ความหมายของทั้งหมดก็คือทุกคลิปที่เป็นเซิร์ฟเติร์ด สาม พี พี ล้วนแล้วเป็นเซิร์ฟนี้ที่อยู่ในเครื่องผมทั้งหมดนั่นหมายความว่าคลิปนี้มันตั้งแต่ปีก่อนนู่น
อะไรอะไร
เอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมซีรีส์เซิร์ฟ
โอเค
สาม พี พี ของผมและของพวกเรา หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการผจญภัยของพวกผม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับ episode นี้ลาฟดีราตรีสวัสดิ์และคุณผู้ชม fuck you baby
ชื่ออะไรครับ
fuck you.